เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดบ่ออนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทองเด้อจ้า กะเพิ่งสิเฮ็ดบ่อแล้วพี่น้อง แล้วก็กำลังสิเอาลูกหอยลงปล่อยเด้อจ้า กะพาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์ที่เตรียมเด้อค่ะ จ้า อันนี้ก็สิเป็นพืชน้ำจ้า ของที่เขากินได้ก็คือมีใบตองกล้วย แล้วก็สาหร่ายจ้า สาหร่ายหยังก็ได้เด้อจ้า แต่ว่านี่ตัวนี้เป็นสาหร่ายหางกระรอกค่ะ เขาสิมักเด้อค่ะ เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ หางกระรอก แล้วก็ตัวจอก จอกนี่เพื่อให้เขาเกาะรากพี่น้องจ้า เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งนะจ้า เห็นฟาร์มเขาเฮ็ดอนุบาลในตะกร้า พี่น้อง เพราะว่าออกใหม่นี่เขาสิโตน้อยแฮง แล้วก็พอเขาได้ครบเดือนเริ่มใหญ่แล้วเขาจั่งขุนไป แล้วเขาจั่งแยกขุนเด้อจ้ะ เขาจั่งแยกขุนยามใหญ่ไอ้ส่ำนิ้วชี้นี่ประมาณนี้นะพี่น้อง เขาจั่งแยกขุนอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวพามาเบิ่งจ้ะ อันนี้มื้อนี้ก็มีหอย น้องหอยที่สิฟัก อยู่ประมาณ 12 ฮังเด้อจ้ะ ตัวใดบ่ฟักเฮาก็สิเฮ็ดการฟัก เพราะว่าจั่งใดเฮาก็ฟักมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเขาสิทยอยออกมาจากไข่จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอา อันนี้เป็นเข่งจ้ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแบบว่าอนุบาลในเข่ง แต่ว่าเขาฟักใหม่นี่ มุ้งที่เฮาเอามาใส่นี่ คิดว่าเขาสิรอดออกไปได้พี่น้อง ก็เลยเตรียมใบตองกล้วยมาฮองแหน่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวพอสัก 2 มื้อแล้วใบตองกล้วยนี่เขาก็สิเริ่มกินเด้อจ้ะ เขาก็กินใบตองกล้วยนะจ้ะ น้ำมันสิบ่เน่าไวจ้ะ ใบตองกล้วยจ้ะ เอาก็สิใส่ใบตองกล้วยลงไปก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวนี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ใส่จอก จอกลงไปจ้ะ นี่ค่ะ จักเข่งละสองอันก็พอจ้ะพี่น้อง แล้วก็ นี่จ้ะ แล้วก็สาหร่ายหางกระรอกอะค่ะ สาหร่ายหางกระรอกเฮาก็แบ่งใส่ค่ะ เขาก็สิเกาะในโตนี่แหละค่ะพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวเข่งนี่เฮาก็สิเอาใส่ไปในบ่ออนุบาลเลยเด้อค่ะ เพื่อหยังเขาบอกว่าอนุบาลในเข่งเพื่อที่เขาสิได้เกาะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ยามเขาพอสัก 10 มื้อแล้วเขาเริ่มกินหัวอาหารได้ เฮาสามารถที่สิให้หัวอาหารโดยที่วางเป็นแค่จุดๆ พื้นที่บ่กว้างเกินไป เขาก็สิได้มากินโดยที่น้ำบ่เน่าเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงอนุบาลนี่เขาสิบ่ให้เปลี่ยนน้ำเลยเด้อค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ เขาตัวน้อยแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟักออกมาเองแล้วฮังหนึ่งเด้อจ้ะ บัดนี้ฮังต่อไปเฮาเฮ็ดจั่งใดกะ พี่น้อง ก็จริงๆ มันต้องบี้จั่งซี้พี่น้อง บี้แล้วแช่น้ำเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็เทลงไป แต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็สิเอาใส่ไปในน้ำข้างในอยู่เด้อจ้ะ เฮ็ดเบาๆ เด้อจ้ะ นี่เขาว่าเฮ็ดคอด เฮ็ดคอดหอยจ้ะ สองฮังละพี่น้อง สัก มันมีหลายฮังอยู่ อันนี้ฮังที่สามเลยจ้ะ แล้วก็ฮังที่สี่จ้ะพี่น้อง ดูเบิ่งเด้อค่ะ จ้ะ เฮาเฮ็ดเบาๆ ค่ะ เดี๋ยวพอเขาพ้อน้ำเขาก็สิอันนี้ขึ้นมาเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง หนึ่งจ้ะ สอง อันเฮาสังเกตจั่งใดว่าเขาใกล้ฟัก เขาก็สิสีบ่คือหมู่เด้อจ้ะ เขาสิเป็นสีเหลืองๆ เฮาสามารถมองเห็นอันโตลูกหอยในไข่ได้จ้ะ เฮาก็สามารถซอยเฮ็ดฟักได้เลยจ้ะ เพราะว่าลางเทื่อถ้าเฮาถ่าเขาฟักเอง โตออกมาก่อนก็ออก ซะว่าโตยังบ่ทันออกนี่ ออกลุ้นบัดนี้อากาศมันร้อนเกินไป เขาก็สิตายเด้อจ้ะ แต่เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เดี๋ยวเฮาเอาลงน้ำ เขาก็สิอยู่ในน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้สาวอินดี้ก็ต้องไปล้างมือ แล้วก็เอาขันมาใส่ไปในนี่เด้อจ้ะ แต่อันนี้ก็คือพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ เอามา จ้า ก็บัดนี้ก็สิเอาลงไปแช่เด้อจ้ะ จ้ะ ก็ให้อยู่ในเข่งพี่น้องจ้ะ อยู่จั่งซี้จ้ะ น้ำนี่เฮาก็ปล่อยใส่ไปเรื่อยๆ จ้ะ ให้ขึ้นมาประมาณจักเคิ่งเข่ง แล้วก็เฮาก็สิปิดน้ำเด้อจ้ะ น้ำอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตรจ้ะพี่น้อง บางคนเขาสิฟักบี้ใส่ขันแล้วก็จะเอาขันนั่นมาเทลงอันนี้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สาวอินดี้ประมาณจั่งซี้เด้อค่ะ จ้ะ ก็จั่งซี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เนื่องจากว่าน้ำเฮามันเป็นน้ำบาดาลพี่น้อง เขาพวกพืช เขาเอิ้นว่าพืชน้ำเนี่ยเขาสิอยู่บ่ได้ ถ้ามันใสเกินไปจ้ะ มันบ่มีธาตุอาหาร เขาก็สิใส่ปุ๋ยโดยใส่อันขี้งัวหมัก ขี้งัวบ่ได้หมักแล้วขี้งัวแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ ปกติเขาก็สิใส่น้ำอย่างเดียวเด้อจ้ะ คือเอาไปหมักในกระป๋องสีแล้วเฮาก็มาตักน้ำเขามาใส่ แต่ว่าสาวอินดี้บ่มีเวลาก็เลยวางไปจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ วางไปในถุงนั้นให้เขาละลายออกมาจ้ะ จ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดอนุบาล บ่ออนุบาลของหอยเชอรี่สีทองจ้ะพี่น้อง สมมุติว่าเฮามีฮังที่เขาฟักเพิ่ม เฮาสิเพิ่มจำนวนเข่งก็ได้เด้อจ้ะ เฮาก็เพิ่มไปได้จนเต็มพื้นที่บ่อก็ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็แต่ละหุ่นแต่ละหุ่นเขาก็สิอยู่ในเข่ง แต่ว่าตัวใดเขาเล็ดลอดออกมา เขาก็มาใหญ่ข้างนอกคือเก่า ก็มีอาหารให้กิน แล้วเฮาจึงเก็บเข้าไป หรือว่าการที่เฮาอนุบาลใส่เข่งยามสมมุติว่าเขาใหญ่ที่บ่สามารถสิออกจากมุ้งได้แล้วเนี่ย เขาก็สิอยู่แต่ในหั้นนะพี่น้อง แล้วยามเฮาเก็บ หรือว่ายามเฮาล้างทำความสะอาดอ่าง มันก็สิง่ายเด้อจ้ะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยประมาณ 10 มื้อนี่ก็คือเฮา ประมาณเท่าใดก็ 3-4 อาทิตย์ เดือนหนึ่งเลยพี่น้อง เดือนหนึ่งนี่เขาสิบ่เปลี่ยนน้ำเลยจ้ะ เขาสิให้อาหารเป็นธรรมชาติ แล้วก็ถ้าเขาเริ่มจาก 10 มื้อไปจั่งให้หัวอาหารปลาดุก เพื่อเป็นการบำรุงให้ใหญ่เร็ว แต่ว่าก็สิบ่ให้หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำสิเน่าจ้ะ ก็มื้อนี้ก็พาชมคลิปส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า